หลายคนตั้งเป้าหมายแต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีเราคิดว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะเป็นความลับที่จะบอกอะไรบางอย่าง เราเรียนเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายมาหลายที่แล้วก็ manifest บ่อยๆ แล้วรู้สึกว่าสิ่งที่เป็นเคล็ดลับมันอยู่ในเล่มนี้แล้วค่ะ ในเล่มนี้สามารถบอกเราว่า อะไรที่มันเป็นจุดที่เราไม่ถึงโกสักทีอะนึกออกไหมแล้วซึ่งเขาก็สรุปไว้ในท้ายบทเรียบร้อยแล้วค่ะ จริงๆนี่เป็น EP แรกที่เรากลับมาวาดรูปบนเฟรมนะคะ หลังจากที่ไม่ได้วาดรูปมาเกือบ10 ปี แล้วก็ อยากผสมระหว่างศิลปะให้ทุกคนได้ดูเพลิดเพลินไปด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนได้สาระจากการดูการวาดของเราในครั้งนี้ด้วยค่ะ Atomic Habits เป็นหนังสือที่ดีนะ แล้วก็เป็นหนังสือที่เราชอบ มันมีประโยคนึงที่มันเป็นไคลแม็กซ์เลยในบทสรุปของแต่ละบท ถ้าคุณต้องการผลลัพธ์ที่ดีกว่า จงลืมเรื่องการกำหนดเป้าหมาย และหันมาให้ความสำคัญกับกระบวนการแทน ต้องขอขยายตรงนี้ให้นิดนึงนะคะ ไม่ได้แปลว่าเราไม่กำหนดเป้าหมาย แต่เราแปะเป้าหมายไว้เลย แปะไว้ ตึ๊ก แล้วเราโฟกัสกับกระบวนการ อันนี้ success ง่ายกว่า อย่างเช่น ต้องการกินน้ำวันละ 2 ลิตรต่อ 1 วัน กำหนดไว้เลย 2 ลิตรปุ๊บ ถ้าเราไม่มีกระบวนการตรงนี้เราจะไม่สามารถดื่มน้ำวันละ 2 ลิตรได้ ถ้าวันนี้ยังไม่มีกระติกน้ำ ถ้าวันนี้ยังไม่คำนวณว่าต้องกดน้ำกี่ครั้งต่อวัน ถ้ายังไม่ได้คำนวณว่าในกระติกน้ำนั้นมีน้ำกี่ลิตร นึกออกไหมคะ นี่คือกระบวนการ นิสัยคือดอกเบี้ยที่สะสมจากการพัฒนาตัวเอง การสร้างนิสัยที่ดีขึ้น 1% ในทุกๆวันจะสะสมเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตระยะยาว นิสัยเปรียบเสมือนดาบสองคมที่ให้ประโยชน์ให้โทษก็ได้ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมความเข้าใจในรายละเอียดจึงสำคัญมาก การเปลี่ยนแปลงทีละเล็กละน้อยมักไม่ทำให้เห็นความแตกต่างมากนัก จนกว่าคุณจะก้าวผ่านจุดเปลี่ยนอันสำคัญค่ะ ผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ที่สุดของกระบวนการที่ซับซ้อนมักค่อยๆเกิดขึ้นอย่างช้าๆ คุณต้องมีความอดทนแล้วก็รอคอยนะคะ นิสัยเล็กๆก็คือพฤติกรรมเล็กๆที่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในระบบที่ใหญ่กว่า เช่นเดียวกับอะตอมที่รวมตัวกันแล้วเป็นส่วนประกอบของโมเลกุล นิสัยเล็กๆก็เป็นส่วนประกอบของผลลัพธ์ที่น่าอัศจรรย์ที่เกินคาดเช่นกันค่ะ คุณยังไม่ต้องก้าวไปถึงระดับเป้าหมาย แต่คุณควรก้าวลงมาสู่ระดับของกระบวนการให้ได้เสียก่อน เห็นไหมคะว่ากระบวนการสำคัญมากๆในบทแรก ถ้าชื่นชอบที่จะให้นกอ่านเล่มนี้ ติดตามไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาอ่านบทที่2ให้ฟังค่ะ